สมกับการรอคันที่เก้าของโลกอ่าพิเศษป่ะล่ะคันที่เก้าของโลกอ่ะ
จริงหรือเปล่า
จริงนี่
สวัสดีทุกคน วันนี้จะมารีวิว ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ขอบอกเลยนะว่าของพี่หนุ่มไม่ธรรมดาแน่นอน ไปดูกันเลยมา
สวัสดีเพื่อนๆนี้เรามีของเล่นใหม่มาบอก
อ่า ของเล่นใหม่ ไปร้อนตั้งแต่สิบโมงนะคะ
แดงแต่งหมดแล้วรออีกเดี๋ยวตกขบวนรีบก่อน
Honda
Honda ซี ที หนึ่งสองห้า
รถภูเขาปะเนี่ย
รถแนวลุยๆเขาเรียกว่าอะไรวะแนวแคมปิ้งเหรอที่แบบเข้าป่ากลางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย
เบาะหุ้มยังไม่แกะเลยอะ
สมกับการรอคันที่เก้าของโลกอ่าพิเศษปะล่ะคันที่เก้าของโลกอ่ะ
จริงหรือเปล่า
จริงนี่คุณมาดูเอา
เนี่ยมันไม่ธรรมดาตรงนี้แหละ ศูนย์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 เก้า คุณได้มาไงอ่ะ
ได้มาเพราะการไปเฝ้านี่แหละรถมาลงเอกมัยปุ๊บผมวิ่งไปล็อกเลยคันนี้ของผมอย่างกับเด็กแย่งของเล่นกันน่ะ
เฮ้ย มาดูดีกว่า คันนี้คุณจ่ายไปเท่าไหร่
อันนี้ อันนี้เป็นตัวแต่งนะ เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยแต่ผมซื้อตัวนี้เพราะว่าชอบแนวแค่นี้พอเฮ้ยอย่าว่าแพงนะแถมหมวกเบล
อืม
custom ห้าร้อยใบหนึ่งอ่าของยังไม่มาเดี๋ยวไปเอา
ไหนอ่ะ อ๋อ
แล้วก็ประกันอุบัติเหตุหนึ่งปี
คุ้มปะล่ะ
เฮ้ยคุ้มนะเพราะว่าหมวกเบลก็เท่าไหร่แล้วอ่ะนี่ชุดแต่งก็จะมีการ์ดไฟหน้าอันนี้ก็พันกว่าบาทแล้วเป็นเหล็กพันกว่าบาท
เฮ้ยนี่เป็นเหล็กเลยนะเนี่ย
เหล็กสติ๊กเกอร์กันลายนี่ก็สองร้อยกว่าบาทสติ๊กเกอร์ เอช ทู ซี สองร้อยกว่าบาทแม่งบางโคนเหล็กเบียดไรช่างแม่งคันนี้ไม่ไม่หวงจะหาแหลกตรงนี้ใส่อันนึงเอาไว้วางเต็นท์มัดเลยแล้วก็มีการ์ดไฟการ์ดมือให้อันนี้พันแปดร้อยกว่าบาทการ์ดมือ
กาดมือ
มัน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 
ปอกมือสีแดง
ของมือสีแดงหนึบหนึบแล้วก็มีตุ้มใบแฮนด์แต่งพูดถึงของแต่งรวมๆแล้วโคตรคุ้มเลยแล้วก็มีอันนี้หนึ่งชิ้น
หนึบหนับ ต่อมา กันลาย
แล้วมีที่แขวนของนี้หนึ่งอัน
นี่คือของแต่งเหรอเนี่ย
เอาไว้ห้อยแกงไงเออแล้วนี่มีฝาปิดปั๊มเบรกแต่ง ได้แล้วตกใจเลยฝาฝาปั๊มเบรก
หนึ่ง ฝาปิด
เอช ทู ซี
เฮ้ย แต่งเยอะนะเนี่ย
เฮ้ยยังไม่จบนี่มีนี่ฝาปิดนี่ เอช ทู ซี อีกอัน
ไอเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วก็
ไม่หมายถึงตุ้มอันนี้อันเดียวเหรอ
ใช่เอาไว้เกี่ยวของห้อยไงแล้วก็มีนี่นี่กล่องเครื่องมือ
โอ้โห นี่กล่องเหรอ
เฮ้ยกล่องปึ๊บนี่หยิบเครื่องมือฉุกเฉินหกเหลี่ยมมาออกปึ๊บเพื่ออะไรเพื่ออะไรนี่นี
แล้วคุณมาขายกล่องอันนี้
่ ใช่โอ้เครื่องมือนี่กันโซ่ของเดิมพลาสติกนี่เป็น เอช ทู ซี เป็นอลูมิเนียมพันกว่าบาท
เดี๋ยวนะ แถมเยอะเนี่ย
เอ๊ะวะล่ะเฮ้ยนี่อีกน็อตน็อตเติมน้ำมันเครื่องแต่ง
ของอะไรอ่ะ
เอช ทู ซี อันนี้กับอันเนี้ยมันเห็นอยู่หกเจ็ดร้อยมันตัวเติมอันนี้ตัววัด
เฮ้ย ทำไมถึงใช้ของ เอช ทู ซี หมดเลยอ่ะ
เขาเวลา featuring กันของแต่งแบรนด์ Honda ไงอันนี้ก็พันกว่าบาทนี่ฝาครอบ
ฝาครอบนี้พันกว่าบาท
หมดแล้วแต่ว่าจะไปใส่ไฟหน้านี่จะเป็นตะแกรงยื่นมาหน่อยกว้างขนาดนี้เอาไว้มัดมัดเต็นท์กับมัดถุงนอนพันกว่าบาท
ไหนอะของแต่งอีกไอเนี่ยไม่ใช่หรอโชคอะไรอะ
โช้คเดิมเพราะว่าบนบวกของแต่งไปหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยคันนี้
โชคเดิม อ๋อ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหักหมวกไปก็ห้าหกพันละเออหมวกเบลฮะต้อมอ่ะ
อ๋อ
แล้วพวกนี้ก็ชิ้นละพันสองพันพันสองพันหมดอ่ะแม่งคุ้ม ตอนแรกนะตั้งเป้าว่าแม่งต้องขายแสนหน่อยแสนหนึ่งแสนเก้าพันแต่เปิดราคามาช็อกมากเลยถูกกว่าที่คิดเพราะว่าในใจทำใจไว้แล้วว่าตัว
ใส่อะไร
standard ต้องไม่เกิน Monkey ไงก็คือ เก้าหมื่น กว่าแต่นี่ standard แปดสี่เก้าถูกกว่า C หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถูกสุดเลย C หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Monkey หนึ่งร้อยยี่สิบห้าอันนี้ถูกสุด
โอ้ถูกกว่าสองตัวนั้น
เออไม่แพงแต่รอนาน <laughs> รอรถนานแม่งไปตั้งแต่เก้าโมงเช้า ถ้าไม่ไปเก้าโมงเช้าวันนี้ไม่ได้เอารถกลับบ้านเพราะว่า คนแม่งไปรอมันยี่สิบสี่สิบคนอ่ะ เออรอดูอ่ะเยอะมากวุ่นวายมาก
คนเยอะวะวันเนี้ย พลาสติกยังไม่แกะเลยอ่ะ
นี่กุญแจมีสองดอก
เฮ้ยเดี๋ยว รถอันนี้ยังไงเมียนั่งไงอ่ะ
ฮะ ไม่นั่งไม่ได้คนเดียวล้วนๆมาดูดีกว่าว่าใช้ยังไง
เฮ้ย ตายแล้ว อ่ะนี่
ของแถมอีก
เอาเลย
สิบสี่รายการของแถม
ของแถมสิบสี่รายการโห
เก็บก่อน
เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปเอาอันนี้เขาเรียกท่อยกใช่ปะ
พอยกลุยน้ำสบายที่หายใจมันอยู่ตรงนี้
อ๋อเหมือนจมูกอ่ะ
อืมก็กองอยู่นี่ไงรถปกติก็กองอยู่นี่
มันจะเอาเบาะมาใส่ได้เหรอ
ไม่จุดแล้วนะมันน่าจะอยู่แค่นี้แหละ ว่ามันได้นะมันโค้ง
จุดรับน้ำหนักอ่ะ
เดี๋ยวนั่งไปนั่งน่าจะนั่งตรงกลางๆตรงน็อตเนี่ยสี่เหลี่ยมๆเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวลองนั่งดีกว่านี่ดู
ระวังโดนท่อนะ
เฮ้ยรถใหม่เขาด้วยนะเนี่ย
เต็มตูดเลยอะ
เฮ้ยเต็มตูดว่ะเฮ้ย
ดึบดับแม้วันมากมาก เฮ้ยเอาต้อง
นี่
ไปดิ
ไป
อ่าเขาคล้องล่ะ
เอ้ยเอ้ย
แคมปิ้งอีก
สำหรับซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สเปคญี่ปุ่นเขาจะแถมที่ชาร์จแบตนะครับ สิบสอง โวลต์มาให้ ก็เหมือนกับที่จุดบุหรี่ครับ เสียบอะแดปเตอร์แล้วก็เสียบพอร์ต ยู เอส บี ได้ บ้านเราไม่มีนะครับ เป็นลูกยางอุดไว้ ถ้าใครอยากได้ตรงรุ่นก็เห็นญี่ปุ่นมีขายนะครับ สามพัน เยนประมาณนี้ครับ สั่งมาใส่ได้
คุณยังไม่เคยสตาร์ทเลยใช่ไหม
เอ้ยยังไม่ยกยกลงมาไม่ขี่เลย
อ่ะ
นี่เสียบกุญแจ
แล้วก็รุ่นนี้ไม่มีไฟบอกเกียร์ สมรรถนะก็ผมว่าเป็นรถที่ขี่ดีเลยแหละ ไม่ได้อวยนะ แต่อยากให้มาลองก่อนซื้อก็ดี เพราะว่าช่วงล่างผมว่าผ่านเลยอะแล้วก็การเลี้ยวคล่องตัวขนาดยืนเลี้ยวยังยังรู้สึกว่าไม่ไม่ฝืนเลย ข้อดีอันดับหนึ่งรุ่นนี้เท่าที่ขี่มานะ ชอบช่วงล่างมากเลย แล้วก็เบาะนุ่ม แล้วก็ระยะแฮนด์กับคนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบอะไม่ถือว่าสูงนะแฮนด์นะยืนก็ไม่ก้มมากก็พอดีพอดีทำมาได้ดี แต่ถ้าคนขี่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบยืนขี่ท่านั่งท่ายืนน่าจะพอดีนะ ข้อดีข้อดีไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเพราะว่าชอบสไตล์นี้มานานแล้วอ่ะประเทศไทยไม่เคยมีรถแนวนี้แล้วเหมาะกับกรุงเทพมากเลยช่วงนี้น้ำท่วมคันนี้เอาอยู่ ข้อเสียรอรถนาน
มีไฟหรี่เหมือนดังกี้เลยอ่ะมาดูดิ
ไหน
ไฟดวงอ่ะ เนี่ย
เออ
แล้วก็สตาร์ท นี่ไฟต่ำ นี่ไฟสูงอย่างนี้ อ่า ได้หมดเลย
อ่ะไปบีด
เฮ้ยเสียงเหมือนมังกี้เลยอ่ะ นุ่ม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 
เออ
ดูไฟเลี้ยวสวยนะไฟท้ายก็สวย แม่งสวยหมดเลยไฟเลี้ยวฝั่งนี้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเบรกปึ๊บ
<laughs> ช่วงยุบมันเยอะมากเลยใช่ปะ
ช่วงยุบเยอะ
เออจริงว่ะก้านยาวใช่ไหม
เออ
ขอดูอีกทีนะดูดิ
เออ
ดึบดับอ่ะ
ดึบดับนะ
เออลองลองลองดีกว่าลอง
เฮ้ยใช่ว่ะ
ชอบไหม
รถที่ตามหาเลยอ่ะ
โหยรถใหม่อย่างนี้แหละแต่เขาบอกว่าเปิดตัวก่อนญี่ปุ่นใช่ปะประเทศ
ใช่ญี่ปุ่นได้ขี่เปิดตัวโตเกียวมอเตอร์โชว์ไปแล้ว
อ๋อ
แต่ประเทศไทยได้ขี่ก่อนญี่ปุ่นน่าจะขี่ยี่สิบหกมิถุนายนอ่า
ยังไม่วางขาย
ยังไม่วางขายคันที่เก้า
เก้าคันที่เก้าคันที่เก้าของโลกด้วยนะ หล่อหล่อ
ตีตีครั้งนี้แล้วเก้าสิบเก้าของโลกครั้งนี้ขอเป็นเก้า
เออ
อ่าจังหนักจังหนัก
เฮ้ยเราต้องไปเที่ยวเว้ย
เฮ้ยเที่ยวทริปต่อไปคือแคมปิ้งอ่า
เออดีดีดี
วันนี้เอากลับบ้านก่อน
เออ
เดี๋ยวค่อยเจอไป
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ bye bye ไปรอเก้าโมงยันห้าโมงเย็น
<laughs> เออจริงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe
ให้เราสองคนด้วยนะ
อ่าไป
สำหรับวันนี้บ๊ายบาย ไป